ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube YouTube CarXplore TH วันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับรถกระบะรุ่นใหม่ที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากในตลาดรถยนต์ปีล่าสุด นั่นก็คือ Isuzu D-Max สองพันยี่สิบหก รถกระบะที่ถูกพัฒนาให้ล้ำสมัยแข็งแกร่งหรูหรา และตอบโจทย์ทั้งการใช้งานเชิงพาณิชย์และไลฟ์สไตล์ของผู้ใช้ยุคใหม่ได้อย่างลงตัว Isuzu ได้ยกระดับ D-Max รุ่นนี้ให้เหนือกว่าที่เคยทั้งด้านดีไซน์เทคโนโลยี ความสะดวกสบายและความคุ้มค่าทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในรถกระบะที่น่าจับตามองที่สุดในปี สองพันยี่สิบหก ตั้งแต่แรกเห็น Isuzu D-Max สองพันยี่สิบหก ให้ความรู้สึกแข็งแกร่งผสมผสานกับความทันสมัยและพรีเมียมมากขึ้น เส้นสายรอบคันถูกออกแบบให้คมชัด ดูดุดันแต่ยังคงความเรียบหรูในแบบฉบับของ Isuzu ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่ดูใหญ่และทรงพลัง ไฟหน้าเลดทรงเรียวคมให้ความสว่างชัดเจนพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ช่วยเพิ่มความโดดเด่นและปลอดภัยในทุกสภาพการขับขี่ กันชนหน้าถูกออกแบบให้ดูแข็งแรง รองรับการใช้งานทั้งในเมืองและเส้นทางออฟโรดได้อย่างมั่นใจ ด้านข้างของตัวรถแสดงให้เห็นถึงสัดส่วนที่สมดุล ตัวถังดูบึกบึนแต่ไม่เทะทะเส้นสายด้านข้างช่วยเสริมภาพลักษณ์ความแข็งแรงและความสปอร์ต ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ช่วยเพิ่มความหรูหราและทันสมัยให้กับรถมากยิ่งขึ้น ส่วนด้านท้ายได้รับการออกแบบใหม่ให้ดูทันสมัยและสวยงาม ไฟท้ายเลดให้ความสว่างชัดเจนพร้อมฝาท้ายที่แข็งแรงรองรับการบรรทุกได้ดีเหมาะสำหรับทั้งการใช้งานหนักและการใช้งานในชีวิตประจำวัน เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารของ Isuzu D-Max สองพันยี่สิบหก จะสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน ภายในถูกออกแบบให้ดูหรูหราและทันสมัยมากขึ้น วัสดุที่ใช้มีคุณภาพดีให้ความรู้สึกพรีเมียมเบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ นั่งสบายทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสาร แม้ต้องเดินทางไกลก็ไม่รู้สึกเมื่อยล้า ห้องโดยสารกว้างขวางให้พื้นที่ศีรษะและขาอย่างเพียงพอ เหมาะสำหรับครอบครัวหรือการใช้งานร่วมกับทีมงาน แผงคอนโซลหน้าดูทันสมัยมาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับระบบเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ทำให้การใช้งานด้านความบันเทิงและการนำทางเป็นเรื่องง่าย ระบบเสียงได้รับการปรับปรุงให้มีคุณภาพดีขึ้น ให้เสียงคมชัดและมีมิติพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันช่วยให้ผู้ขับขี่ควบคุมฟังก์ชันต่างๆได้สะดวกโดยไม่ต้องละสายตาจากถนน หน้าจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่แบบดิจิทัลช่วยให้ผู้ขับรับรู้ข้อมูลสำคัญได้อย่างชัดเจน ในด้านสมรรถนะ Isuzu D-Max สองพันยี่สิบหก ยังคงจุดเด่นเรื่องความทนทานและประสิทธิภาพ เครื่องยนต์ได้รับการพัฒนาให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้น แต่ยังคงพละกำลังที่เพียงพอสำหรับการบรรทุกและการลากจูง ระบบช่วงล่างถูกปรับจูนใหม่ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลขึ้นบนถนนทั่วไป แต่ยังคงความแข็งแรงเมื่อต้องใช้งานหนักหรือขับในเส้นทางทุรกันดาร ระบบพวงมาลัยให้การควบคุมที่แม่นยำ ทำให้ขับง่ายขึ้นแม้ในสภาพการจราจรที่หนาแน่น เทคโนโลยีความปลอดภัยใน Isuzu D-Max สองพันยี่สิบหก ถูกอัปเกรดให้ทันสมัยยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบเตือนการชนระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่งเทคโนโลยีเหล่านี้ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่และผู้โดยสารในทุกการเดินทางทำให้ D-Max ไม่ได้เป็นแค่รถกระบะสำหรับงานหนัก แต่ยังเป็นรถที่ใส่ใจความปลอดภัยในระดับเดียวกับรถยนต์นั่งส่วนบุคคล ในเรื่องของราคา Isuzu D-Max สองพันยี่สิบหก ถูกวางตำแหน่งให้คุ้มค่าเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ โดยมีหลายรุ่นย่อยให้เลือกตามงบประมาณและการใช้งาน ราคาคาดว่าจะอยู่ในช่วงที่สามารถแข่งขันได้ในตลาดรถกระบะประเทศไทย เหมาะสำหรับทั้งผู้ที่ต้องการรถเพื่อการทำงาน ผู้ประกอบการและผู้ที่มองหารถกระบะที่สามารถใช้งานได้หลากหลาย ทั้งในชีวิตประจำวันและการเดินทางท่องเที่ยว โดยรวมแล้ว Isuzu D-Max สองพันยี่สิบหก เป็นรถกระบะที่พัฒนาขึ้นอย่างรอบด้าน ทั้งดีไซน์ที่ทันสมัยภายในที่หรูหราเทคโนโลยีที่ครบครันสมรรถนะที่เชื่อถือได้ และราคาที่คุ้มค่าทำให้มันเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่กำลังมองหารถกระบะรุ่นใหม่ในปี สองพันยี่สิบหก หากคุณกำลังมองหารถที่พร้อมลุยงานหนัก แต่ก็ยังให้ความสะดวกสบายและภาพลักษณ์ที่ดูพรีเมียม Isuzu D-Max สองพันยี่สิบหก คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม และนี่คือเหตุผลว่าทำไมมันถึงยังคงเป็นชื่อที่แข็งแกร่งในตลาดรถกระบะมาอย่างยาวนาน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube YouTube CarXplore ที เอช วันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับรถกระบะรุ่นใหม่ที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากในตลาดรถยนต์ปีล่าสุด นั่นก็คือ Isuzu D-Max สองพันยี่สิบหก รถกระบะที่ถูกพัฒนาให้ล้ำสมัยแข็งแกร่งหรูหรา และตอบโจทย์ทั้งการใช้งานเชิงพาณิชย์และไลฟ์สไตล์ของผู้ใช้ยุคใหม่ได้อย่างลงตัว Isuzu ได้ยกระดับ D-Max รุ่นนี้ให้เหนือกว่าที่เคยทั้งด้านดีไซน์เทคโนโลยี ความสะดวกสบายและความคุ้มค่าทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในรถกระบะที่น่าจับตามองที่สุดในปี สองพันยี่สิบหก ตั้งแต่แรกเห็น Isuzu D-Max สองพันยี่สิบหก ให้ความรู้สึกแข็งแกร่งผสมผสานกับความทันสมัยและพรีเมียมมากขึ้น เส้นสายรอบคันถูกออกแบบให้คมชัด ดูดุดันแต่ยังคงความเรียบหรูในแบบฉบับของ Isuzu ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่ดูใหญ่และทรงพลัง ไฟหน้าเลดทรงเรียวคมให้ความสว่างชัดเจนพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ช่วยเพิ่มความโดดเด่นและปลอดภัยในทุกสภาพการขับขี่ กันชนหน้าถูกออกแบบให้ดูแข็งแรง รองรับการใช้งานทั้งในเมืองและเส้นทางออฟโรดได้อย่างมั่นใจ ด้านข้างของตัวรถแสดงให้เห็นถึงสัดส่วนที่สมดุล ตัวถังดูบึกบึนแต่ไม่เททัสเส้นสายด้านข้างช่วยเสริมภาพลักษณ์ความแข็งแรงและความสปอร์ต ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ช่วยเพิ่มความหรูหราและทันสมัยให้กับรถมากยิ่งขึ้น ส่วนด้านท้ายได้รับการออกแบบใหม่ให้ดูทันสมัยและสวยงาม ไฟท้ายเลดให้ความสว่างชัดเจนพร้อมฝาท้ายที่แข็งแรงรองรับการบรรทุกได้ดีเหมาะสำหรับทั้งการใช้งานหนักและการใช้งานในชีวิตประจำวัน เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารของ Isuzu D-Max สองพันยี่สิบหก จะสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน ภายในถูกออกแบบให้ดูหรูหราและทันสมัยมากขึ้น วัสดุที่ใช้มีคุณภาพดีให้ความรู้สึกพรีเมียมเบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ นั่งสบายทั้ง